ครับวันนี้ก็เป็นวันเลือกคู่ขององค์ท่านชัยสุริยะ ผู้หญิงมากันมากหน้าหลายตาหลากหลายประเทศ
ใช่
มากันเนี่ยอยากจะมาเป็นพระมเหสีครับเยอะ
มาเยอะไหม เยอะเลย
หลายคน
และประเทศแรกนี่ที่จะนำมาเลือกคู่นี่มาจากประเทศอะไร
มาจากประเทศญี่ปุ่น
พามาเลย
เชิญแม่นางจากประเทศญี่ปุ่น
เฮ้ย
ที่จะทำการเลือกคู่มาเลยจ้ะ
เฮ้ย
แล้วจะขาเป๋นี่เราไม่เลือกนะ ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเลือก
เปล่าเขาใส่ไอ้นี่มาเกียร์
เกียร์ อ๋อ โอ้โห
มึงคุยดิมึงคุยดิ
すいません。はい。
はい。
いすみだ。你们过来。
マジかるかだ。
いいのしなで。
โอ้เธอไปแกไปแล้ว
เฮ้ยกูเห็นไม่ชัดน่ะ
いつのいけたらでや。
อ๋อ
这对不对？
สอบไปกันเดี๋ยวมา
เปิดไปเลยไม่ได้เหรอ
มาจิ้มอะไร
เฮ้ย กูต้องตกใจมึงอีเวน
ไอ้เจ้าที่เดียวมาละ
你这的，你这么给，我这
ฮะ
这，
อะไรโดนแล้วเดี๋ยว
เนี่ยชื่อมึง
โอ้ช่างแม่งเลิกกลับบ้านแล้ว
เออไอ้ กูก็บอกชื่อมึงอะชื่อมึงอะ
โอ้ ฮะจริงนะโอ้จริงมันวะ
เอ้จีจ้า
อ๋อเจ๊ขึ้นมาเดี๋ยว
เนี่ย
โมโตจัง
อ้าวไม่ใช่แกดามีกี่ที่ว่าโมโตจ้าซ่า โมโตจ้า
มึงไปจ้องอะไรของมึงอะ
เออกูคนนอบน้อมคนญี่ปุ่นต้องนอบน้อมที่เกรงใจ
คุยก็มองหน้าเขาเจ้
โมโตจังสวัสดีครับ
ไอ้เจ้าอะ เดี๋ยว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 พี่แป๊บ
อะ
แล้วกูผัดหน้าขาวงี้ใครจะจำกูได้เนี่ย
<laughs> อย่าให้จำได้เลยถ้าจำได้มึงอาย เออ
อ๋อถ้าจำได้เลยอายเลย
ใช่อันนี้ไม่มีใครจำได้
โอ้ดีดีไม่มีใครจำได้เออดีว่ะ
เออ สิ่งที่จะมาด่า
สวัสดีไอ้ตรงมาอย่างนะ
อืมยูทูบมือก็มาคาถา
อ๋อมันชื่อมาก่อนไม่ได้ตรงมาเดี๋ยวมาแต่ว่าแต่ว่าจีก็ไม่ได้มาตรงมาไอ้กระโดดก็ได้ก็โต
จักตาจักตา
มึงคุยอะไรกันกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มึงแปลสิ
มันเป็นภาษา
เออต้องแปล
อีแต่ ไม่จริงสอง
โอ้สีเดียวกันหมดเด้
เอ้ก็เหล่ากิ
เย้
ก็เหล่ากิ
เจ้าเด็ก
ก็เหล่ากิ
ป้าเด็ก
อะสิ
อี
เฮ้ยมึงจะลากหียาวไปไหนล่ะ
เขาหึมเพลง
ไม่ไอ้จงเอ็ดนะ
ทำ
เออฮัมหึมฮัมนั่นแหละ
โทยเอ็นนะมาตัวยะ
มึง
อ่ะโทยเอ็นที่อนตัวมากันนะ
มึงร้องสักทีเถอะ
ร้องเลย
และขยันพูดนู่นไปรับรางวัลก่อน
ขยันทักทาย
ขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ขอบคุณขอบคุณภาษาญี่ปุ่น
ขอตุ๊บ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นั่งดีๆระวังจะไปอังไฟเข้า
มันก็อยู่หน้าหลอดไฟอยู่แล้วไง
ใช่ไงเดี๋ยวมันร้อน
ก็ใช่ไงเออ
เออปิดไฟ
พอเลยจะไม่ได้อะไรตัวละ อ๋อตกเลยตัวตัว
ขอบคุณค่ะ
และขยันพูดซะด้วยนะ
ค่ะตัวเดียว
ก็มึงบอกให้ขอบคุณไง
อ่า
ขอบคุณครับ เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ
มันเงียบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มันเงียบไป
เงียบ เงียบเท่าไหร่แล้ว
อืม ก็ขอบคุณ
เอเซเนะมากิตา
เฮ้ย
กูขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่น
พ่อเนี่ย
อ่าพูดไป
โมเสกตาไม่ถึงกันนะขอ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณอย่างสูง
ขอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอที่ไหนขอสักสองร้อยมา
ขอบคุณมากนะครับอะไรนะมึงพูดอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
ขอบคุณที่เอาของมาให้น้อง
อ๋อ
สองไม่พอ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอร่อยไหม
อันนี้แปลว่าอะไร
ฮะ
แปลว่าอะไร
โอ้มากันมากหน้าหลายตา
อ๋อ อีกเที่ยว
ไม่ให้จริง
แปลด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ๆไม่ให้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวเขาใจดีเขาก็ให้เขาใจเย็นอยู่
อ่า
อืม
โอ้อันนี้ชอบมากๆเลย
ฮะ
ชอบมาก
มึงคนที่ไหนเนี่ยชอบมากๆเลย
ๆขอบคุณนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มันลุมมาตุ้ม
ขอบคุณนะคะ
เอาเชิญตลกทั้งสองรับรางวัลครับ
มาแล้วเหรอ
เนี่ย
เต่าเต่าเต่า น้องเต่าน้องเต่า
โอ้สิตามมาแก
เออโอ้โห ขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่น
ก็พูดเกี่ยวกับเป็นใจการไม่ได้อะไรก็อีอายีโนโมโต
ฮะ
เอ้ย
มีด้วยเหรอขอบคุณแบบนี้
ใช่
ทางด้านนู้นอีกน้องเต่าทางด้านขวามืออีก
อย่าดมล่วงนะครับพี่ อย่าดมล่วงอยู่ใต้ถุน
เอ๊ะ
ยามาซาเตกะก็
เอ๊ะ โทษเอ็ดก็เดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์ความสามารถ
โอ้แต่เดี๋ยวก็ติดมาตา
อ่า มีความสามารถอะไรโชว์ไป มาแล้วหญิงคนนี้เป็นคนแรกมาจากประเทศญี่ปุ่น
มาแล้ว เป็นสาวญี่ปุ่นด้วย
ใช่เดี๋ยวต้องดูความสามารถเขาก่อน มึงร้องเพลงหรือเตะตะกร้อเนี่ย
นะ
ที่อ้อยให้ดัง
เออ
ฮี ฮีโตโตโต
โอ้โห
ฮีโตโต ฮีโตโตโต
ฮ่า
แต่ความจริงมันไม่โตเท่าไรเลย
โอ้
ฮีโตโตโต
ใช่ เฮ้ย
มีมีนิดเดีย
เออ
เอาเอ้
ว
เออ
ย
สรุปจะโตหรือจะมีนิดเดียวมึงเนี่ย
สวัสดีเทอาจารย์เดโน
มันไม่เข้าใจเพลงนะครับ
ก็ได้ตาละ
เนี่ย เดี๋ยวองค์ชายสุริยะ
เชิญเชิญเชิญ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวนะ
ว่ายังไงสาวญี่ปุ่นเดี๋ยว
เชิญขึ้นไปคุยกับแม่เขาก่อน
โอ้
มาแล้วองค์หญิง
ให้แม่สัมภาษณ์ก่อน
ขึ้นไป เชิญขึ้นไป
ตายแล้ว
แอดเออ
นี่ เชิญขึ้นไป
โอเอโอ
โอ้โห
คัน คันเนโต
มึงก็ถอดรองเท้าก่อนสิ
ชะ
ดูแลลำบาก
โต
โอ้โห เลยแล้วโอ้โหแม่
เฮ้ย โอ้ โมโตจัง
หมายถึงชื่อใช่ไหม
ชื่อโมโตจัง
โอ้ตายแล้ว
はい。
อาริกาโต
ありがとう。
เซมากุเตะ
โอ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ
อ๋อเขาบอกว่า
สำหรับรางวัล
เชิญมาร้องคาราโอเกะ
โอ้เดี๋ยวเนี่ย
อ๋อ คนนี้ใช่ไหมจะมาเลือกคู่อุ้ยตายแล้วคิ้วสวยเชียแม่ชอบทำร้านไหนเนี่ย
ขอบคุณนะครับ พี่เจี๊ยบพี่สุนะครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้เขียนอันนี้ใช้วิ่งชนนะ
พี่ดา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
คุณแม่มารีนะครับ
อะไรอ่ะ
มีความสามารถอะไรก็โชว์มาเลยเพื่อจะถูกใจชัยสุริยะ
รอรอองค์ชายสุริยะก่อน เฮ้ยแหมไปเลย
เขาชอบอกชอบใจไง
ขี้ดินทาซะด้วย
ชอบ
คุณแม่นูนะครับ
ช่างจ้อช่างจ้อ
ชัยสุริยะ
มาแล้วพงท่าน
มาแล้วลูก
มาแล้วเหรอพี่ค่ะ
อาจจะถูกใจนะลูกนะ
อะไร
เชิญเชิญโอ้โห ดูแลลำบาก
มึงก็ลงมาสักขั้นแท้
มาแล้วพงท่าน
มึงลงมาจากรองเท้าก่อนก็ได้
ได้ ได้ยินเสียงใคร
ยาด้วยล่ะ
สับไก่ดังต๊อกต๊อกต๊อก
เปล่าเป็นเกียร์ไม่ใช่เกียร์
เกียร์เขาเดินมาเขามาจากประเทศญี่ปุ่นพระองค์ท่านอยู่ทางด้านขวามือพี่ค่ะ
แก
นึกว่าเป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้เอ๊ะ
เขาขายหอยทอด
อ๋อ
ห้อยห้อย
อยู่ไหน
หอยใหญ่ไข่ร้อน
ห้อยใหญ่
ใช่อยู่ชัยนาทเห็นมีแต่ไข่ไม่เจอหอยเลยกูไปกิน
เออ เออ
ดีนะน่ะ
ก็สั่งพิเศษไข่ไม่ใช่นี่ไง
บางร้านนะผสมแป้ง
อืมแต่ร้านนี้น่ะ
ทำไม
แป้งล้วนๆ
โอ้ย
คนละร้านกันหรือเปล่า
ก็มึงมัน มึงมันกินหอยจะหมดแล้วอ่ะ
อืม
มาแล้วมาแล้วพระองค์ท่านอยู่ขวามือ
เฮ้ย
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 ตายแล้ว
ใจอะไรกันครับ
ไอ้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 โด
เมื่อกี้ตอนทักแม่ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้เขาทักเป็นแบบว่าแม่เป็นน้อมน้อมแต่นี้เขาเป็นการเลือกคู่เขารู้ธรรมเนียมไงธรรมเนียมประเทศเขาเนี่ย
อ่า
จ้ะ
ให้มาเลือกคู่ให้
เออ
แล้วแบบนี้เราต้องตอบยังไง
ถ้าเกิดเรายอมรับเขามาเป็นเมียเราเราก็บอกเอ้า
อ่า ใช่เหรอ
ใช่
ภาษาญี่ปุ่นหรือไง
เสือแอเดโดเดม
ฮะ
เสือแอเดโดม
เออขอได้ชาพงษ์ท่านฟังไม่เข้าใจเหรอพี่ครับ
ไม่เข้าใจและก็พูดไม่เหมือนเดิมด้วย อะไรนะ
เอาพูดคำเมื่อกี้ใหม่ดิ
เสือ โอ้
ไม่เป็นไรอ่ะงั้นพูดประโยคต่อไปเลยก็ได้จ้ะ
ยาก
เอางี้เดี๋ยวหม่อมฉันเป็นล่ามแปลให้แล้วกันพระองค์ท่าน
อ้าวแปลได้เหรอ
โอ้ดิ
พอได้พอได้
โอ้แล้วยืนหน้าตึงอยู่ได้ เออ
ชักยอกอ่ะพูดไป
คือนี่ติดแต่หมอไอ้เจ๊เราเนี่ยโมโตจัง
เขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่าโมโตจังพี่ค่ะ
อ๋ออืม
อาคิสิโนโตโมโอริยาดารุซุยอาดาโตโยต้าฮอนด้าอาชิอิตาปิ
หึ
ฮะ ยี่ห้อใหม่เลย
ไอ้คำสุดท้ายนี่มันภาษาไทยใช่ไหม
เขาบอกว่าใช่ใช่ใช่เอ้ยพระองค์ท่านก็พอฟังออกนี่
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกเที่ยวดิ อีเวน
เออประโยคสุดท้ายอาจารย์ประโยคสุดท้าย
พูดให้เหมือนเดิมด้วยนะมึง
โอ้ย
final final
โตโยต้าฮาตาชิอิตาปิ
อ่ะแล้วฮอนด้าไปไหนซะแล้วล่ะ ใส่พวกขโมยไปแล้วมั้ง
ฮอนด้า
อ้าวไม่แปล
เขาบอกว่าเขาดีใจมากที่เขามาเลือกคู่ในวันนี้
ใช่เหรอ
ใช่ดิอย่าเถียงอย่ารั้นเรื่องดิ
これしやでおとえこれしやでこれで
อีเวนแล้วให้กูแปลยากจัง เขาบอกเนี่ยเขาขึ้นเครื่องบินมาแต่กว่าจะมาถึงเมืองนี่เขาไม่ได้ลงจอดที่สนามบินนะเขาโดดร่มลงมาวู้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 
อ้าวแปล อ๋อมาตกที่นี่เลย
โดดร่มมาเลย
ใช่อะ
แบบ
สังเกตดูตรงไหมอะ
ให้ลำบากทำไม
กูกีติโตโมติอะจัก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 ปับปับ
อันนี้อะไรหลังจากกระโดดร่มแล้ว
เขาไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพง
มาลงนี่แล้วไปหัวลำโพง
ใช่
สับสนนะเนี่ยชีวิตเนี่ย
จีอันโตเนี่ย
หึ
กูติอันโตโมเจ
อะไรนะ
สิโกดิจ้ะกูติโอโตโรเจ
เขาบอกว่าเขาอยากจะโชว์ความสามารถให้พระองค์ท่านดู
มึงก็ แม่แม่งก็ขยันถามกูจังเลย
อ๋อ
เฮ้ยมึงแม่งกับใครวะ
อาเจ๊เอาดิโตอ่ะ
กูนึกว่าแม่งกับหัวหน้า
เขาเป็นคนญี่ปุ่น
อ๋อ
ตุตุตาดาปุทาดานิโน
เออ เออ
เขาจะโชว์ความสามารถให้พระองค์ท่านดูพี่ครับ
แล้ว มีความสามารถหรือเปล่าวันนี้มาเลือกคู่
โซอิดาซีซอ
โอเค
สีซอ
อืม
ซีซอ
สิงห์ทอง
อ๋อร้องเพลง
ร้องเพลง
อ้าวทำไมไม่พูดภาษาญี่ปุ่นนะจะร้องเพลง
กลับบ้านแล้วกูอะกูไม่เลือกแล้ว
เฮ้ย
ก็สงสัยไงคนญี่ปุ่นแต่บอกจะร้องเพลงบอกซิงอะซอง
อ่า
กูไม่เลือกแล้วกูซื้อกินดีกว่าวะเฮ้ย
เฮ้ยอ่ะร้องกันดิพระองค์ท่านเขาอยาก
น่า
โอ
ฟัง
รำคาญแต่ขโมยตังค์แม่มซะเนี่ย
เค เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมจังไรจังละกูเนี่ย
กูก็มีอยู่แค่นี้แหละ ฮี
แต่หันมาหันไปทางอื่น
ฮีโตโตโตฮีโตโต ฮีโตโตโต
อืม
แต่ความจริงมันไม่โตเท่าไรเลย
อ้าว
ฮีโตโตโต มีมีนิดเดียว
ไปไปเปลี่ยนเลย
ไปไปไป
อ่ะ
อันนี้มึง
อันนี้โต
ไปไป
มึงก็ลงมาดิมึง
โตโตนะ
เฮ้ย
ลงมาดิ
อย่าฉุดมันแรง
นะ อ๋อนี่
มันเดิน
มึงลง
นี่โต
ยาก
มาดิ
โอ้ยโอ้นี่นะ โอ้
มึงอะโง่พระองค์ท่านเขาจะเลือกมึงแล้ว มึงบอกโตแต่มึงมาบอกตบได้ว่ามีนิดเดียว
No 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 no
เขาเลยไม่เอาเลยไป เลย
No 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 不可爱在做的地方的
หือเนี่ยมันอยู่เจ้าจริงอ่ะ
是该的到这个地，
ก็ได้ไปเลยอ่ะ
သူနေသူတဲ့တော့တဲ့
เฮ้ยโอ้ยอ่ะ
不对对对，我这个这个
โอ้ย
โอ้ยเฮียโอ้โหมึงดูด้วยเหงื่อและเลือดเนี่ย
แล้วทำไมมันด่ากูชัดจังวะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย
ไป
จะไปไหนกันเนี่ย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไป
ว้าว
มาแล้วเดี๋ยวนี้ลูก
เฮ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็นๆนะนี่
มาแล้วจ้ะ
โอ้โห
เฮ้ย
โถ
มีเวลาเยอะวันนี้
เมื่อกี้ตัวอะไรกระโดดออกมานะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
จิ้งเหลนหน้าเมืองหรือเปล่า
เชิญทางนี้เชิญทางนี้
ห้ามบนห้ามบน
เดินดี เดินดีๆซะก็ไม่เจ็บ
เพื่อการแสดงเพื่อทีมงานถึงแม้เราจบเราก็ต้องทำ
ปิดไว้สักหน่อย
เดี๋ยวคุณพี่
กูดึงมาปิด
คุณพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งไล่ปะ
ทำอะไรเออไม่ต้องมายั่วกู
ไม่ได้ยั่วหนูแค่จักระเบียบสวัสดีวัสดี
โอ้โหอีหนูปิดหน่อยเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมองอยู่คงไหนขำ
เขาชื่นชอบไง
ขำเหมือนเยาะเย้ยอ่ะ
อืมเขาชอบเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
หนูอะ
เหมือนภูมิใจนะ
จริงๆหนูก็อายแหละแต่หนูต้องทำ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไม่ได้ลูกไม่ได้เลี้ยงเสิงจร
อ๋อ
โอ้โห
ก็อย่าไปตัดมันสินี่ซี่โครงแล้วก็ได้ขึ้นเหล่าเต็งนะมึง
หนูเล่นฟิตเนสไง
ฟิตเนสอ่ะใครเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
อ่ะหนูเป็นคนโอ้พี่เจี๊ยบนั่งมองตาไม่กระพริบเลย
ก็เขาเขา
เขาชอบไง
เขาชอบ
เขาไม่อยากพลาดความขำ
หนูเป็นคนเจียง
นี่กินกาแฟแล้วรูปร่างเป็นแบบนี้ป่ะเนี่ย
นี่นี่เจ้าของกาแฟบีเบล
เออเจ้าของกาแฟบีเบลเนี่ย
กินแล้ว
สอนรามหล่อไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้กินกาแฟมันน่ะ
อ่ะรับรางวัลก่อน
ไหน
เขาชอบ
ทางโน้น
อะไร
รูปร่างดีเขาชอบ
อ๋อขอบคุณ
ตีลังกาด้วยจินไอ้อันนี้ยุกขึ้นด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สมศักดิ์
เงย
รู้จักชื่อเขาด้วยเหรอ
หนูเป็นของเจียง
พี่เท่
เป็นคนจีน
ของเจียง
มาทำอะไรเนี่ย
อ่ะหนูมาเลือกคู่ไง
มาเลือกคู่เหรอ
มาเลือกคู่
แต่ก่อนที่จะเลือกคู่นี่ต้องรู้ก่อนว่าชื่ออะไร
ก็ผมบอกอยู่
ชื่อชื่อ
หนูชื่อชำฉีหลีเกี่ยวห้วย
ชื่ออะไร
ชำฉีหลีเกี่ยวห้วย
ชำฉี
หลีเกี่ยวห้วย
ลวดเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกังไม่เกี่ยวกังรถเออ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่มีไม่มีลวด
ชำฉีหลีเกี่ยวห้วยค่ะ
แล้วบ้านมีฐานะไหม
โอ้ยบางมีฐานะร่ำรวยนะ
เหรอ
อ้าวโอ้ยขยันกันทั้งบังเลย
พ่อทำอาชีพอะไร
เพราะมีอาชีพถอกเหีย
ฮะ
ถอกเหีย
อะไรวะ
เอาก็บอกไปเลี้ยวอ่ะพ่อถอกเหีย
ผู้ชายมันมีด้วยเหรอ
เฮ้ยมันทำกันได้ทุกคงอ่ะแหละถอกเหีย
ถ้ายังไงอ่ะ
มึงไม่รู้จักถอกเหียเหรอก็น่าหัวนางพ่อกูก็แบ่งเหียไปเลยแบ่งเหียไปไว้พอถึงทะเลปุ๊บพ่อกูเองเหียลงน้ำเลย
อ๋อมีอาชีพทอดแห
ถอกเหีย
มึงก็พูดดิว่าทอดแหมึงมาถอกเหียถอกเหียอะไรมึงอะ
ก็กูบอกอยู่ถอกเหียถอกเหียกูเป็นคนเจียงกูพูดไม่ชัดนะไอ้หน้าส้มเจียง แม่งให้กลับเมือง
เอ้ย
เฮ้ย
ถ้าหน้าส้นตีนนี่หยาบไปแล้วนะ ดีนะหน้าเหมือนส้นเตียง
ถอกเหีย
อ่ามีอาชีพทอดแห
เวลาเขาพูดก็ฟังเขาฟังอ่ะพูดจริงอ่ะฟังอ่ะ
เออฟังฟังอยู่ฟังอยู่
เออฟังอ่ะฟังอ่ะ
อ่ามาข้างหน้าเนี่ย
มึงก็พูดอันนี้กับมัน
เออ
มีอาชีพถอกเหีย
มีอาชีพทอดแห
วันนั้นพ่อหนูออกถอกเหียกลางทะเลเลย
วันนั้นพ่อออกทอดแหกลางทะเล
พอถึงทะเลปุ๊บพ่อวิ่งเหียลงน้ำเลย
เหวี่ยงแหลงน้ำ
เอ้ยเหียแปลกเหียแปลกเว้ย
แหเปียก
เฮ้ยเหียแปลกเว้ยเนี่ยพ่อหนูก็นั่งจ้องมองเหียใหญ่เลย
เออ เออ
มองไปมองมาเฮ้ยทำไมเหียไม่ขยับวะ
เออทำไมวะ
เออ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงแจ๊ะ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 
อ้าว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ยปลาตอกเหียแล้ว
ปลาตอดแห
อ๋อ
ปลามันตอกเหียไงกำลังจะกินกินเหียพ่อหนูเลยทีนี้พ่อหนูก็เลยดึงเหีย
เออ กินแห มึงเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆไปเนี่ย
บางทีหนูก็เบิร์นไปมั้ง พ่อหนูก็ดึงดึงดึงเหียใหญ่แล้วเว้ยทำไมเหียไม่ครึ่ง <laughs> เฮ้ยเหียไม่ครึ่งเว้ยโอ้โหเจ้ากรรม
อ่า เออ
ว่าไง
เหียติดต่อ
แหติดต่อ
อ๋อ
เหียติดต่อพ่อหนูก็ไม่ยอมแพ้เหียหรอก
เออ
พ่อหนูก็นั่งสู้กับเหียอยู่พักหนึ่งอ่ะ
นั่งสู้กับแหอยู่พักหนึ่ง
ดึงเหียไปดึงเหียมาโอ้ดึงเหียเพิ่งอ่ะดึงไปดึงมา
ดึงแห
เพลินเลย
เพลิน
ดึงเหียเพิ่งเลย
ไม้อยู่ที่มัน
โอ้ยเหียขักเลย
ว้ายตายแล้วแหขาดเลย
เหียขักทีนี้ทำยังไงต่อ
ทำมาหากินไม่ได้แล้ว
เออ
ถอกเหียไม่ได้แล้วก็เลยตัดสินใจแบ่งเหียกลับไปบ้างไปให้แม่เย็กให้
อืม
เฮ้ยทะลึ่งจัง
แต่เรื่องอะไรอ่ะ
เพราะแม่ทำอะไร
ก็แม่หนุ่มเมชิเย็กจัก
อ๋อมีที่เย็บจักร
เย็กจักโอ้เย็กเก่งมากๆเลย
โอ้เย็บมากเลย
โอ้นะเพราะกับแม่เขากลับไปบ้างเขาก็ไปนั่งเย็กกัน
เฮ้ย
ไปนั่ง
นั่งทำอะไร
เย็ดเหียกลาง
อ๋อไปนั่งซ่อมแห
อ๋อ
อ่าสัดกันไปสัดเข็มกันไปสัดเข็มกันมาต่างคนต่างเย็กก็ไม่ยอมแพ้กันเลย
กัน
เออ
เออ
สักพักหนึ่งพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้ว
เออ
อ่า
ก็เพราะเย็กเหียขักเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เย็กเหียขักเลย
แผลขาดเลย
โอ้ยพูดถึงเรื่องเย็กนี่เย็กเก่งทั้งทั้งบ้าง
ทั้งบ้านเลยเหรอ
เฮ้ย ทั้งบ้านเลยเหรอ
พี่สาวก็เย็กเป่งพี่ชายก็เย็กเป่ง
เออ
เออ
ตอนนี้พี่สาวไต่ขาจับไปแล้ว
โอ้ทำไม
ทำไมอ่ะ
มั่งเย็กทั้งวันทั้งคืน
ออเดอร์เยอะอะสิ
งาน
โอ้ยแต่ตอนนี้พี่ชายหนูรับบกบักรับหน้าที่แทงแล้ว
ยังไง
โอ้ยพี่หนูไปตะเวงเย็กโทษราชอาณาจักรอ่ะ
อ๋อ
คนไหนเนี่ย
พี่คงโตไอ้
ใครอ่ะ
พี่เปียก
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
พี่พี่เปียกนั่นเนี่ยเรียบ
รับเย็บทั่วราชอาณาจักร
นางเนี่ยพี่เปียกอันเนี่ยเรียบเนี่ยรักเย็กทุกอาณาจักรเลยอ่ะ
เออ
โอ
ลูก้ค้าเขาเยอะอะดิ
ข้างเซวงเซเว่งพี่เขาเย็กหมดอ่ะ
เออ เย็บหมด
ลูกค้าประจำเขาไงเออ
ลูกค้าอยู่แถวนางเอาอย่างเงี้ยจะตัดชุกจะมีอะไรให้หนูรับใช้
และ
ก็นี่ไงเดี๋ยวว่าจะไปจัดชุดลิเกสักตัว
ไหม เอาจัดตัดชุกลิเก
เออ
เย็บได้ไหม
ไปบ้างหนูเลยบ้างหนูเย็กเปง
ขอขอเบอร์โทรหน่อย
เอาเบอร์
เออ
เอาไปเอาไปไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำจำมา
เดี๋ยวจด
จงนะจงนะ
เออ
ข้างควย
เอ้ย
เอ้ย
ทะลึ่งว่ะ
แต่เรื่องตรงไหนวะ
ทันเรื่องไม่ได้มึงอ่ะ
มึงไม่รู้จักข้างขวยอ่ะ
ไม่รู้
ข้างขวยสูงหนึ่ง
อ๋อศูนย์หนึ่งเอ้ย
สูงหนึ่งข้างขวย
ศูนย์หนึ่งอะไรล่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีแปดด้วย
อ๋อเรื่องนี้มีแปด
ใช่
อ๋ออ๋อขอโทษลืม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 
อืมอืม
อาจงไหม
เอาใหม่
ข้างหัวขวย
โอ้ย จังไรกว่าเก่า
สูงแปดหนึ่งอ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ข้างหัวขวย
อ๋อเป็นภาษาจีน
ข้างหัวขวย
คังหัวขวด
ข้างข้างขวย
คังคังขวด
จับขวยเยยี่
จะ จังไร
มึงผิดตรงไหนเนี่ยสูงแปดหนึ่งแปดหนึ่งสองสี่สี่เจ็ดแปด
<laughs> มาสิบเอ็ดตัว
ประมาณนั้น ยังเนี่ยเอาเปล่า
อ๋อไม่เอาแล้ว
จำได้เปล่า
จำไม่ได้แล้วอันนี้เอาเบอร์บ้านดีกว่า
เอาเบอร์บ้างไป
เบอร์บ้าน
อ่ากงหยี
โกง
เฮ้ย
หยีไหนอ่ะ
สูงสองอ่ะ
อ๋อศูนย์สอง
กงเหีย
ไม่มีแปดเนาะ
อ่า
ศูนย์สองไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาอีกแก
เอาเป็นลายได้ไหม
อ๋อไลน์เดี๋ยวนี้เขาใช้ไลน์
เออเออ
เออลายลายดีกว่า
อ่าแอด
แอด
แอด
แอดอะไร
แอดนะเอเอม่วงอ่ะแอดอ่า
อ๋อ เดี๋ยวดี
เออแอดเอม่วงอ่าดมหยี
เออ ดง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ไปตัดแม่งแล้ว
ดมหยีก็ดีแปด
หนอดีแปด
ไปเหอะเจ็บปากแล้ว
ไปไปคุณเป้า
เมตตาคนนี้ใช้ได้ไหม
จ้ะ คนนี้ถ้าทานจะใช้ได้
เชสุริยะชมเลยลูก
ใจกล้า
คนนี้มาจากประเทศอะไรนะ
จีน
มาจากเมืองจีนเลยลูก อยู่ไหนอยู่ไหนลูกเราอยากเห็นแล้ว
สิงอยู่ทางด้านโน้นพระเจ้าค่ะ
อืม อยู่ไหน
อยู่อยู่ฝั่งโน้น อยู่ทาง
เรียกเขามาเข้าเฝ้าเราได้เลย
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านซ้ายหันไปก็เจอเลยพระเจ้าค่ะ เจอไหม
ไหนอะ
มันพรางตัวได้ดีมาก
ฮัลโหลบี
ไปติด ฮัลโหลเขาเห็นกูเป็นสิงโตหญิงเหรอ
เนี่ย
อ้าว
อยู่นี่
นี่คนเหรอจ๊ะ โอ้โห
คนไม่มี
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
ลูกดิ้งลูกดิ้ง
นี่คนเขาไม่ได้มองท้องมึงหรอกไอ้ชิบหาย
ลูกดิ้น
หนูก็เก็บแล้ว
โอ้
หนูก็ทำที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
มีแฝดปะจ๊ะ
อะไรนะฮะ
แฝดใช่ไหม
ไม่มีนะเป็นลูกคงเลียว
อ๋อนึกว่ามีแฝด
อ๋อ
มองตรงไหนว่าว่ามีแฝด
ลูกคงเลียว
ช่างมัน
สงสัยเฉยๆลูกคนเดียว
ช่างมันเขาคงตาลายอะเนาะ
อ่า
อ๋อจริงๆแล้วลูกคนเดียว
จ้ะ
ลูกคงเลียวจริงๆ
เอ้าแล้วแบบนี้มีลูกท้องแล้วจะมาเลือกคู่ได้ยังไงเสด็จแม่รับได้เหรอพี่ยะค่ะ
ไม่ไล่ท้องหนูหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
อ๋อกินอิ่มเพิ่งกินอิ่ม
ไม่ กินอิ่มแต่ว่าทีเนี้ยมันมันระบายได้อยู่แล้วเพราะว่ามีกาแฟบีเบล พุ่งดีอ่ะ
เนี่ย เป็นไง ตอนนี้ขายไปได้เยอะยังจ๊ะ
โอ้ยเอามาวังแรกห้าร้อยกล่อง
ขายหมดเลย
สองกล่องได้มั้งตอนนี้หมดอ่ะ
เหลือสองกล่อง
ไม่ได้โปรโมท
ช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยตอนนี้แดกเลียสีกล่องต้องซีดหมดแล้ว
เฮ้ย
อ่าอ่าเป็นคนจีน
ใส่ห่อถุงพลาสติก
ของเจียง
ส่งมาให้กูเดี๋ยวกูเพ้นทับไปให้
ยังไงจ๊ะ
จะขายเสื้อกัน หนูอยากจะมาเลือกคู่เผื่อพี่จะสมใจหนู
จริงๆแล้วเราก็ให้โอกาสทุกคน อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะถูกใจเรา นี่ห่าว
หืม
นี่ห่าว
มาแล้วไม่หนีหรอกไม่ห่าวด้วย
เฮ้ย เขาสวัสดีมึง
มึงรู้เรื่องอ่ะ
ก็นี่ฮาว
นี่ห่าวสวัสดี
เออ
ภาษาจีนนะจ๊ะ
สวัสดีกลับเป็นภาษาจีน
อ๋อ ห่าวห่าวห้องห้อง
เฮ้ยอันนี้อะไรน่ะ
สวัสดีคุงสุบหรอ
你叫什么名字？
หืม
你叫什么名字？
อะไรเจียวเจียว
อย่าทะลึ่งดิเขาถามชื่อมึง
สาวะ
ก็อย่างที่เขาพูดอ่ะ
คุณชื่อว่าอะไร
อ๋อช่างฉีหลีเกี่ยวหัว
เออ
เออ
ถามชื่อกลับเป็นภาษาจีน
ชอบเพศสัตว์ป่องกวาง
แล้วนี่จีนที่ไหนเนี่ย
จริงขายยา
อะไรนะถามอีกรอบนึง
ชอบเพศสัตว์ป่องกวาง
เกินมาขำเปล่า
ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียง
ไม่เกิน ชอบ
วอเจี้ยวชัยสุริยะ
โอเคเจียวเจียวนะ
เฮ้ย
อุ้ย อะไรของพี่
อะไรเยอะๆอะไร
เจียวเจียวอะยิ่งดีที่แล้วรู้จัก
อ๋อ
นั่นแน่
ขยันโชว์ด้วย
ถ้าหากว่า
เอาครับใครที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย วันนี้เรามีต้นเฉาก๊วย
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงจีน และถ้าหากว่า ชำฉีสามารถร้องเพลงนี้ได้ เราชัยสุริยะ จะพิจารณาเป็นพิเศษเลย
ไล่ไล่พี่ลองมาเลยเนี่ยหนูลองต่อ
我听见你的声音，有种特别的感觉，让我不吞咽，不敢再忘记你。
ต่อไปภาษาจีนนะ
กูต่อตรงไหนวะ
我期待有一个人，永远留在我心中，哪怕只能够答应的想你。
มึงฟังสิ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาหลวงพ่อกลวยลงโทษ
มึงถีบกูทำไมล่ะ
เดี๋ยวถีบไม่น่าหายตึงเลย
เขากำลังชอบไปร้องให้จบ
มึงไม่ทักกูอ่ะ
ก็ชอบไง
ไอ้งี้เพลงนี้หนูลองไม่ไล่
เดี๋ยว เออหลวงพ่อกลวยอยู่เมืองจีนแล้วจ๊ะ
<laughs> เป่าเป่าหนู
อันนี้ร้องเพลงจีนแล้วทำไมเป็นคาถาขุนแผน
หนูมาไหว้บ่อยไงหนูศรัทธา
อ๋อเป็นคนจีนแต่ว่าศรัทธา
แต่ว่า หนูร้องร้องเพลงไม่ค่อยถนัดอ่ะเอางี้แต่ว่าหนูมีเพลงรักอยู่เพลงหนึ่งนะ
แล้วร้องเพลงอะไรได้ เพลงจีนหรือเปล่า
เตรียมมาจากไหหลำเลยเพลงจริงเลย
อ๋อดีเลยจีนแท้ๆเลยนะ
จริงแท้ๆเลยคุณเราฟังอ่ะ
ขอฟังหน่อยขอฟัง
พี่ไปลงตีให้หนูหน่อย ดงตี
ดนตรี
ดงตี กังหลังฉุยหรือก็เหมหลังโจโสแล้วก็กีหลังวางอุ้ยฉีหลังหมังหลังเสียงหลังกุยตุยแล้วก็หมีหลังป้างอุ้ยแป๊กนะหน้าแป๊กปุ๊กแป๊กปักอุ้ยจังแล้วก็กีหลังต่อยโอ้ยเจ๋หลังโอ้ยโอ้ยก็เจ็บจังว่าเจ็บแล้วไปขาผมตายเหรอ
อืมโอ้เนื้อยาวด้วย
โอ้ย
อ้าวทำไมไม่ร้องอ่ะ
จบแล้ว
พี่
ฮะแอดลิบเหรอโอ้ย
น้ำตา น้ำตาฉันไหล
ไม่ไหนบอกเป็นเพลงรักนะร้องไห้ทำไม
เดี๋ยวพี่ไปร้องต่อไปพี่ไปร้องมั่งเดี๋ยวหนูไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษพี่ไม่ได้ผิดอะไรนี่ไม่ต้องขอโทษเลย
มันไม่โดนเหลี่ยม
ไปเล่น
เอาไม่เป็นไรพี่ลองไปร้องมั่งไป
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวร้องนะ
เออ อ่าอ่า
เหมือนนัดกันมาเลยดนตรีอะไรลงตัวมาก
สุดยอดเลยเรียงมาด้วยกันอ่ะมึงร้องไปไปร้อง
จ๋าจากก็แฉงหวังจวงจังชัวจังจะก็หลังแจงจ้าพวงแล้วก็ปุ่งจองกวางแฉงชัวชัวแล้วก็เจงชวงช้างฉีแล้วก็จวงช่างจริงจวงกัง
ฮะ
ปังจากก็ตะ
ฉลาดนักไอ้สัตว์ไอ้พองศักดิ์
เฮ้ย
หนูไม่เอาแล้วพี่
ตีที่หัวทำไมบวมข้างล่างวะ
อันนี้หนูโดนยุงกัดยุงมันกัดมา
มันกัด
เออ
ไกล
หัวโนแล้ว
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วอันนี้เดี๋ยวหนูเตะกางเต็งโชว์ดีกว่าหนูกางเต็งเลย
เอ้ยเล่นหน้าเล่นตากับแม่ หุยฮาโฮฮิ
อันนี้ทำอะไรเต้นเหรอเนี่ย
เต้น
อ้าว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
จ้องอะไรนะฮะ โอ้โหไม่ห่างเลย
เป็นไร
ไปเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลย น่ากลัว
อ่ะผมขาดแล้ว แล้วทำไงอะทีนี้
เอากลับไปบังอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ให้อีเบียกเหยียกให้
เขายังไม่เลิกเย็บจักรเหรอ
ไม่มาแล้วมึงมึงทรมานสัตว์มากเลย